เตือนกินทุกวันคอเลสเตอรอลลดแน่นอนต้องรู้คืออะไรไปฟังกันค่ะ ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามช่องพี่มดตังถั่งซานด้วยนะคะ หากใครกำลังสงสัยนะคะว่าร่างกายนะคะกำลังมีคอเลสเตอรอลหรือนะคะมีภาวะเสี่ยงเป็นโรคไขมันนะคะ คลิปนี้มีเรื่องของ4อาหารกินแล้วนะคะคอเลสเตอรอลลดแน่นอนนะคะ มีอะไรบ้างลองฟังดูค่ะ นี่คือประโยชน์ของ4อาหาร ที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะ1นะคะก็เป็นขิง ขิงช่วยลดคอเลสเตอรอลและไขมันได้ดีนะคะ และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ2นะคะโคเอนไซม์ Q10 นะคะ ช่วยบำรุงหัวใจได้ดีมากๆเลยนะคะ 3 น้ำมันโอเมก้า 3 นะคะ ได้จากปลาทะเลแล้วก็ถั่วเปลือกแข็งนะคะ อย่างเช่นถั่วดำถั่วแดงถั่วเขียวนั่นเองค่ะ 4 นะคะ กระเทียมกินกระเทียมสดนะคะ มื้อละ 5 กลีบเท่านั้นนะคะ ก็สามารถช่วยลดไขมันหรือ ลดคอเลสเตอรอลได้นั่นเองนะคะ หากใครที่มีปัญหาสุขภาพนะคะ ภาวะเสื่อมต่างๆในร่างกายอย่างเช่นไขมันนะคะ ความดันเบาหวาน กระดูกทับเส้น ภูมิแพ้หอบหืด ไมเกรน เกาต์ รูมาตอยด์นะคะ หรือไทรอยด์นะคะ อันนี้ ปวดตามข้อตามเข่านอนไม่หลับอ่อนเพลียไม่มีสาเหตุนะคะ คืนความสมดุลให้กับร่างกาย ด้วยวิถีธรรมชาติบำบัดให้ตังถั่งซานช่วยดูแลได้นะคะ